ตอนนี้ครับเรากำลังเดินทางจากแม่สอดนะไปแม่สะเรียงนะ คนไม่ค่อยมากันนะ แต่เรามากันเส้นนี้ ด่านอีกแล้วนะครับนี่ น่าจะอันตรายสุดของทางที่เรามา
อืม
ขับรถไฟฟ้านะ ใช้แบตเยอะมาก สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะไปไหนกันครับน้องโอ
บ้านขุนวงเหนือค่ะ
<laughs> อ่าก็คือเราจะไปโรงเรียนบ้านขุนวงเหนือนะผมไปช่วยโรงเรียนเขาซ่อมหลังคาทำกับข้าวแล้วก็เอาของไปบริจาคนะครับผมโรงเรียนบ้านขุนวงเหนือนะครับอยู่ใกล้กับเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าอ่าสารวินนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับเรากำลังเดินทางจากแม่สอดนะครับผมไปแม่สะเรียงนะด้วยทางหลวงเส้นหนึ่งศูนย์ห้านะซึ่งเป็นทางหลวงที่ติดกับชายแดนเลยนะซึ่งอันเนี้ยก็คืออ่าคนไม่ค่อยมากันนะแต่เรามากันเส้นนี้เพราะว่ามันสามารถประหยัดเวลาเราได้มากกว่านะครับผมและอย่างก็คือเราขับรถไฟฟ้ามาด้วยนะครับก็คือเราใช้ระยะทางจากแม่สอดนะไปแม่สะเรียงอะระยะทางประมาณสองร้อยสามสิบโลนะครับผมจากจุดชาร์จปตทนะที่แม่สอดไปจนถึงจุดชาร์จ พี อี เอ ที่แม่สะเรียงนะมาดูกันว่าเราจะไปถึงไหมจริงๆถ้าเกิดเทียบจากระยะทางอย่างเดียวแล้วเนี่ยมันไปถึงแน่ๆอยู่แล้วครับแต่ว่าทางอ่ะมันเป็นทางแบบขึ้นเขาลงเขาเนาะแล้วเราก็มีสัมภาระมาเยอะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องขับกันแบบว่ารักษาความเร็วนิดนึงอย่าให้ขับเร็วมากก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันดูนะครับ ที่รักทำอะไรอยู่ครับ <laughs> กินป๊อปคอร์นนะครับผมอันนี้สั่งป๊อปคอร์นเมเจอร์มากินด้วยระหว่างทาง
ป๊อปคอร์น
ตอนนี้เราก็ขับมาแล้วจากตัวเมืองแม่สอดนะครับผม เก้าสิบหกกิโลนะครับผมเหลืออีกหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดกิโลนะครับจะถึงแม่สะเรียงนะครับผมก็อีกประมาณสองชั่วโมงสี่สิบนะครับขับเรื่อยๆ ตอนนี้ที่ออกมาเนี่ยคือทางเป็นอย่างนี้ตลอดทางเลยครับผมก็คือถนนเนี่ย อ่ามีแค่สองเลนนะก็คือเนี่ยหนึ่งเลนสวนกันอย่างนี้เลยครับผมทางก็ ต้องบอกเลยว่าผมก็ชอบนะร่มรื่นนะครับขับเร็วไม่ได้นะขับต้องขับช้าๆนะครับเพราะว่าถนนมันแคบแล้วก็ทางค่อนข้างคดเคี้ยวแต่ว่าแบบนี้ดีครับก็คือไม่หลับ อ่าตอนที่เราขับออกมานะเราเจอด่านที่เป็นด่านถาวรนะผมของทหารเนี่ยมาแล้วประมาณสามด่านนะก็จะ ให้เราลดกระจกแล้วก็มาดูของข้างในรถนิดหน่อยครับผมก็มีอะไรก็ตามหน้าที่ครับเราก็ทำตามเข้าไปนะครับผมแล้วก็ขับไปเรื่อยแบบนี้เลยจุดหมายของเราในทริปนี้นะครับผมก็คือเราจะไปกางเต็นท์นะที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าสารวินนะครับผม ก็จริงๆตรงนั้นเนี่ยเขาไม่ให้กางนะก็คือเขาเป็นของที่ของเขาเนาะแต่ว่าเนื่องจากเราไปบำเพ็ญประโยชน์นะเขาก็เลยเปิดให้เราไปกางนะผมต้องติดต่อไว้ก่อนนะไม่สามารถอยู่ๆเข้าไปกางได้นะที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าเนี่ยเขามีอ่าเป็นบ้านพักที่พักของเขาอยู่แล้วนะซึ่งก็มีความสะดวกสบายระดับหนึ่งแต่ว่าเราก็แค่ไปกางเต็นท์เท่านั้นเองนะครับผม นี่ วิวสวยมากๆสองข้างทาง ร่มรื่นนะผมดีเลยโอเคครับผมก็เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับผม นี่
อ่าด่าง
ด่านอีกแล้ว อ่ะอยากถือ ด่านอีกแล้วนะครับนี่ นะครับผมเป็นจุดตรวจนะครับเนี้ยอย่างนี้จะมีเรื่อยๆเลยนะครับไม่ต้องจอดนะแล้วก็ขับไปเลย เอา
อร่อยไหม
อร่อย อร่อยมาก
อร่อย
อืม จริงๆเรามากันช่วงหน้าฝนนะแต่ว่าตอนขับมาเนี่ยก็คือมีฝนนะประปรายตอนนี้ฝนเริ่มตกอ่าตกไม่แรงมากนะก็คือฝนตกแบบแดดออกด้วยฝนตกด้วยแปลกมากตรงนี้ ครับผมก็ต้องขับอย่างระมัดระวังครับผมเส้นนี้ก็ ค่อยๆขับไป ผมเลือกที่จะขับมาตอนกลางวันนะเพราะว่าถ้าเกิดมาเส้นนี้ตอนกลางคืนเนี่ย บอกเลยว่าน่าจะน่ากลัวแล้วก็อันตรายมากนะครับยิ่งถ้าเกิดฝนตกด้วยเนี่ยเส้นนี้ไม่แนะนำเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมาตอนกลางวันแล้วก็เตรียมตัวมามาดีๆเนี่ยเส้นนี้ถือว่าโอเคครับรู้สึกว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่ทำทางด้วยก็เดี๋ยวพอไปถึงแล้วเดี๋ยวเราไปดูสภาพกันนะครับ โอเคครับผมจุดนี้ครับผมคือจุดที่น่าจะอันตรายสุดของ ทางที่เรามานะครับผมรถผมรถโหลดด้วยผมขอใช้สมาธิขับหน่อยอ่ะ <laughs> ก็ตรงนี้นะครับผมต้องชะลอนิดนึงนะมันเหลือเลนเดียวนะครับผมก็แบ่งๆกันขับครับตรงนี้ ช้าๆเลยครับตรงนี้ รถโหลดก็ค่อยๆมานะครับ โอเคไปไปกันต่อห้ามเกินสิบสองตันนะครับผม ของผมไม่มีปัญหา โอ้ยนี่แหละ
มาเดี๋ยวลองไปดู
คลิกขวาลงมาคลิกขวามากๆครับ
อ้าย
มามาฝั่งนี้เลยทีนี้เออค่อยๆนิดเดียว
อ๋อถูกเลย
ติดอยู่ ที่มันจะติดฝั่งโน้นให้เรามันขึ้นอืมนั่นแหละ
ครับผมครับ
ครับผม
โอเคครับผมอ่าจุดเมื่อกี้ครับผมรถโหลดไม่แนะนำเลยรถผมก็เกือบผ่านไม่ได้นะเมื่อกี้โดนใต้ท้องไปหน่อยนึงด้วยนะครับก็รถโหลดอ่าไม่แนะนำนะเส้นนี้ให้เข้าเชียงใหม่ไปเลยนะครับก็น่าจะมีแค่จุดนี้แหละที่เป็นจุดที่น่าจะลำบากสุดแล้วตรงนี้นะครับ ต่อจากจุดเมื่อกี้นะครับผมก็คือทางลาดๆมาแป๊บหนึ่งแล้วก็จะเป็นทางขึ้นเขายาวเลยนะครับก็คือใช้กำลังไฟของรถไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เนี่ยแป๊บเดียวขึ้นมาแบตลดเลย อ่าก็จะมีจุดเมื่อกี้ที่ชันแต่ถามว่าชันมากไหมก็ไม่ชันมากนะครับชันระดับหนึ่งก็คือรถทั่วไปสามารถมาได้นะครับผมแต่ว่าแค่ อาจต้อง อ่า ขับดีๆนิดนึงก็คือใช้กำลังรถเยอะหน่อยนะครับ แต่รถไฟฟ้าทางขึ้นประมาณนี้ถือว่าได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาถ้าเกิดว่าใครขับเร็วๆมาตรงนี้ต้องระวังเพราะว่าแบตมันจะลดฮวบเลยตรงนี้ ตรงนี้ขึ้นขึ้นแบบต่อเนื่องครับผม แป๊บเดียวนะผมแบตลงมาเลยครับ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ อันนี้ก็ขึ้นต่อนะผม ขับมาเรื่อยๆประหยัดแบตเตรียมไว้ใช้ช่วงนี้ อ่าแล้วก็น่าจะเป็นทางลงแล้ว โอเคครับผม ไปกันต่อ ก็อีกประมาณสี่สิบสี่โลนะจะถึงตัวแม่สะเรียงแล้วนะครับก็ถึงจุดชาร์จ ก็เตรียมจะชาร์จแล้วทีนี้อ่านิดนึงก็คือเมื่อกี้หลังจากที่เราขึ้นเนินมาเยอะๆเมื่อกี้ครับผมก็คือตอนขึ้นเนินเนี่ยขับรถไฟฟ้านะใช้แบตเยอะมากครับผมก็คือแป๊บๆลดแป๊บๆลดแป๊บเดียว สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับมันเป็นทางลงแบบยาวๆเลยนะครับผมจะบอกว่าแบตผมแทบไม่ลดเลยแล้วก็เมื่อกี้ผมขับ จนแบตเหลือประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้เด้งขึ้นมาสามสิบเก้าแล้วนะครับก็ตอนนี้ถึงแน่นอนแล้วก็ไม่ต้องห่วงครับเวลาขึ้นเนินไปเดี๋ยวมันจะต้องมีทางลงตอนลงแล้วก็ได้แบตกลับมานะครับผมก็ผมก็ขับโหมด Eco นะเคอร์สามเลยนะครับผมเพื่อให้ตอนรถไหลเนี่ยเราได้แบตคืนมาแบบเต็มที่นะก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวเราไป ถึงจุดชาร์จแล้วก็เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับว่าเรา เดินทางกี่กิโลใช้ไฟไปเท่าไหร่เหลือแบตกี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมนี่ เจอด่านอีกแล้ว น่าจะเจอประมาณ แปดเก้า ด่านแล้วนะวันนี้ โอเคครับตอนนี้ถึง การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สาขาอำเภอแม่สะเรียงแล้วนะครับ
Your destination is on the right.
โอเคครับหาที่ชาร์จอยู่ไหนวะเอ่ย อ่า ตอนนี้ถึงตอนห้าโมงเจ็ดนาที อ่าเห็นที่ชาร์จแล้วครับผม อ่ามาดูกันนะครับว่าแบตเราเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้ ปึ๊บถึงที่ชาร์จ โอเคครับมาสรุปกันนะครับผมตอนที่แบตมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีนะครับขับมาสองร้อยสามสิบสองกิโลนะครับแล้วก็แบตเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆถือว่าทำทำระยะได้ดีมากนะผมก็คือตกเปอร์เซ็นต์ละสามกิโลเลยนะครับก็อ่าเหลือแบตเยอะกว่าที่คิดนะครับขับมาสี่ชั่วโมง นี่ โอเคเลยครับ นั่นแหละก็เดี๋ยว ชาร์จรถครับผมแล้วก็เดี๋ยวไป อ่าเที่ยวกันต่อนะครับไปชาร์จรถก่อนครับเป็นไงบ้างคนนั่ง คนนั่งไม่ไหวแล้ว นั่งไม่ไหวแล้ว <laughs> นี่ให้ดูนี้ เราขับมาสี่ชั่วโมงใช่ไหมแต่เราออกมาจากกรุงเทพครับผม เรามาแล้วสิบชั่วโมงนะเจ็ดร้อยกว่ากิโลนะครับเจ็ดร้อยยี่สิบกิโลมาแล้วสิบชั่วโมงไม่รวมเวลาชาร์จนะรวมเวลาชาร์จแล้วด้วยก็น่าจะรวมๆประมาณ อ่าสิบสี่ชั่วโมงนะครับผมมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับโอเคครับผมก็เดี๋ยวไปชาร์จแล้วก็เดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อครับ